สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง YouTube เรื่องแพะเกษตรนะครับมี เอฟ ซี มือใหม่หลายๆท่านนะครับสอบถามมาทางช่องผมว่าแพะท้องสามารถ ฉีดวัคซีนปากและเท้าเปื่อยได้หรือไม่นะครับ เอฟ เอ็ม ดี Foot and Mouth Disease นะครับชื่ออย่างเป็นทางการนะครับผมจะบอกตรงนี้ได้เลยนะครับว่าแพะท้องสามารถฉีดวัคซีนตัวนี้ได้นะครับไม่เป็นอันตรายต่อแพะนะครับ ตรงนี้เลยชัดเจนนะครับฉีดได้นะครับแพะท้องสามารถฉีดได้ ฉีดใต้ผิวหนัง สองซีซี นะครับ ไอ้ตรงที่มันจะอันตรายก็คือตรงที่เราบังคับสัตว์นะครับพยายามจับให้ให้นิ่งฉีดให้นิ่มนวลที่สุดนะครับบริเวณใต้ผิวหนัง ขาหน้าหรือขาหลังก็ได้นะครับ จับให้นิ่มนวลประคบประหงมให้ดีนะครับเพราะว่าไอ้ช่วงที่มันจะเป็นอันตรายก็คือตอนที่มันดิ้นมันอะไรนี่แหละครับถ้าเป็นแพะท้องนะครับถ้าเป็นถ้ามันดิ้นมันกระวนกระวายครับเพราะเราต้องทำด้วยความนิ่มนวลและระมัดระวังจนถึงที่สุดนะครับ พี่น้องเกษตรกรครับแล้วแพะที่อายุที่สามารถฉีดได้นะครับวัคซีนตัวนี้ก็คือ สี่ถึงหก เดือนนะครับ สี่ถึงหก เดือนเป็นต้นไปนะครับ ฉีดเข็มที่หนึ่งอายุ สี่ถึงหก เดือนนะครับบูสต์เข็มที่สองหลังจากนั้นประมาณสามสัปดาห์นะครับประมาณสามสัปดาห์ก็บูสต์เข็มที่สองนะครับ และหลังจากนั้นก็ฉีดทุกทุกหกเดือนนะครับฉีดทุกๆหกเดือนนะครับที่ที่ตามโปรแกรมที่เขาฉีดมานะครับคือถูกฉีดทุกๆหกเดือนเท่านั้นเองนะครับสำหรับวัคซีน Foot and Mouth Disease นะครับ วัคซีนปากและเท้าเปื่อย นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่อยากทราบว่า ตกลงฉีดได้ไม่ได้ผมตอบชัดเจนแล้วนะครับว่าฉีดได้นะครับจากการศึกษาข้อมูลมาแล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็ฉีดนะครับ แพะท้องผมเคยฉีดมาแล้วจึงกล้าการันตีว่าฉีดได้นะครับไม่เป็นอันตรายนะครับแต่ต้องจับด้วยความนิ่มนวลเท่านั้นเองนะครับ สอบถามเพิ่มเติมมาได้นะครับหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะครับสิ่งไหนที่ผมรู้ผมจะตอบให้เลยทันทีนะครับแต่สิ่งไหนที่ผมไม่รู้ผมจะไปสอบถามผู้ที่รู้กว่านะครับนักวิชาการต่างๆที่ผมรู้จักนะครับ หลายๆท่านแล้วก็ผู้ที่มีประสบการณ์ ในการเลี้ยงเก่าๆนะครับ หลายๆท่านที่เขาเคยประสบพบเจอมาแล้วก็เคยปฏิบัติมานะครับผมก็จะนำความรู้ตรงนั้นเพื่อมาถ่ายทอดตรงนี้ ให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะครับได้รับรู้ตรงนี้ด้วยนะครับว่า ฉีดได้นะครับวัคซีนนะครับ อายุสี่เดือนขึ้นไปนะครับฉีดได้ใต้ผิวหนังฉีดแค่สองซีซีเท่านั้นนะครับไม่ควรฉีดมากกว่านั้นเพราะว่ามันเปลืองครับตามโดสจริงๆแล้วฉีดแค่ตัวละสองซีซีเท่านั้นนะครับตามนี้เลยที่ผม ชี้แจงไปตรงนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่อยากรู้เรื่องอะไรก็ สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับ ใครอยากซื้อแพะขายแพะก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คอมเมนต์ของผมนะครับ ผมสามารถติดต่อคนที่รับซื้อแล้วก็คนที่ขายให้ได้นะครับ ผ่านช่องทางของผมนะครับ เพราะว่าผมก็มี พี่น้องพวกพ้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้ารับซื้อแพะแล้วก็ขายแพะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นการเชื่อม กันระหว่างคนซื้อคนขายนะครับ ส่วนเรื่องราคานั้นก็ตกลงกันได้นะครับ ไม่แพงมาก นะครับ สามารถเลือกตัวได้คัดตัวได้ นะครับ เลือกในสิ่งที่เราชอบได้นะครับ กำหนดราคาได้นะครับ ก็ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ พี่น้องเกษตรกรที่อยากจะเริ่มต้น สะสม เงินเคลื่อนที่เงินมีชีวิต เงินฝากมีชีวิตนะครับ ตรงนี้ ที่เราจะเริ่มจากการเลี้ยงสัตว์ นะครับ ก็สัตว์เลี้ยงของเราสามารถเพิ่มให้เราได้ ปีหนึ่งก็ได้ผลผลิต ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ถ้าเริ่มจากสิบแม่ก็ ตีเล่นๆเลยปีหนึ่งได้ลูก ถ้าตีลูกลูกตัวเดียวก็คือยี่สิบตัวแล้วครับ ถ้าตีอันนี้ไม่ได้ตีลูกแฝดนะครับ แต่ส่วนใหญ่แพะเป็นลูกแฝด เยอะนะครับ ถ้าเป็นแฝดก็ปีหนึ่งก็สี่สิบตัวแล้ว อันนี้แค่แฝดสองนะครับ แฝดไม่รวมถึงแฝดสามแฝดสี่อีกถ้ามีนะครับ แฝดสามแฝดสี่เกิดได้ยังไงหนึ่ง อ่า ต้นตระกูลเขาเคยมีเป็นแฝด เยอะนะครับ ต้นตระกูลเขาเคยเป็นแฝดเยอะ แล้วก็เคยมีประวัติแฝดสามแฝดสี่อย่างเงี้ยครับ ก็จะให้ลูกอย่างนั้นมาเรื่อยมา สองอาหารที่สมบูรณ์นะครับ อาหารที่สมบูรณ์นี่จะทำให้แพะ เป็นแฝดเยอะนะครับ ตรงนี้ก็คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่จะแนะนำพี่น้องเกษตรกรทุกคนด้วยนะครับ ยังไงแล้วผู้ใดได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ได้หากความรู้นี้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ พี่น้องเกษตรกรทุกคนนะครับ ยังไงแล้ววันนี้ก็สวัสดีครับ